ทำไมนะทำไมทำไมฉันต้องไว้วัน เมื่อใกล้เธอ
เร็วๆจะพ้นอุ้ยแกก็เชื่องช้าอยู่นั่นแหละ
คืนเร็วก็เดี๋ยวเขาต้มหกทำไงฮะ
สายแล้วนะ โอ้ยแก่แล้วแก่เลย คุณคะ คุณคะคุณ คุณคะ เงียบ
ก็ลองเคาะดูสิ
คุณคะคุณข้าวมาแล้วค่ะ คุณคะ เงียบ
เปิดประตูเข้าไปเลย
ล็อก
อ๋อล็อกเหรอ
เออ
อ่ะงั้นนี่แกมานี่มาข้าไขกุญแจเข้าไปเองมา
แล้วมันจะดีเหรอ
เอาทำไมจะไม่ดีเผื่อแกไปลงเป็นแรงไปเราได้ช่วยทันไง
เออเออเออได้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 
ออกมามามา
อ่ะ
หลีกดิอืม
เร็ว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 แกเร็วเร็วนะ เป็นลมแย่ไปแล้วมั้งหรือไง
อืม
ได้หิวข้าวยังเป็นลม เร็วแกก็
เอามาดิเข้ามาเลยเข้ามาเข้ามามา
คุณคะคุณอาหารมาแล้วค่ะคุคุคุ อ้าว
เอาไปไหนเนี่ย
ไปไหนแล้วเนี่ย หรือจะอยู่ในห้องน้ำไปเคาะดูสิ
อืม
เออเออเออ
อ่าอ่าคุณครับคุณครับโยนน้ำหรือเปล่าครับ ไม่มีเสียงตอบอ่ะ
ก็เปิดเข้าไปดูสิเผื่อจะเป็นลมเป็นแรงอย่างที่แกบอก
เปิดเลยนะ
เออ
อ้าวเฮ้ยไม่มีแล้วป้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไงอะ
ไม่มีไม่มีเอ้าทำไงดีอะ
เฮ้ย ไปบอกคุณหมอสิไปบอกคุณหมอเลยไปเลยโอ้ยแกมาเร็วๆเข้าเร็วเร็ว
ก็ไปเร็วๆเข้า
จะเดินเร็วๆหน่อยสิ
อืม บ่นอยู่ได้
คุณหมอคะ คุณหมอ เงียบไปคนแล้วว่ะ
พูดอะไรดังๆอีกหน่อยดิเผื่อแกหลับ
เหรอ
เออ
คุณหมอคะ คุณหมอ
เข้ามา
พออยู่
เอออยู่ เร็ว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  คุณหมอคะ เมื่อกี้ป้าเอาข้าวไปให้คนไข้ที่ห้องนะคะอืมแต่เคาะเท่าไหร่เธอก็ไม่ยอมตอบแล้วก็ประตูห้องก็ล็อกด้วยนะคะป้ากับลุงผลก็เลยไขกุญแจเข้าไปดูก็ไม่พบเธอเลยนะคะ
ก็ไปละ
เขาไปแล้ว เขาไปไหนล่ะคะ
กลับบ้าน
บ้าน
กลับบ้าน เอ๊ะแล้วออกตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะครับ เมื่อคืนก็มีพายุนะครับ แล้วจะออกไปได้ยังไงกัน อ่าแล้วอ่าใครออกไปส่งแล้วครับคุณหมอ
นั่นน่ะสิคะ แล้วก็จะไปทั้งทีทำไมไม่ร่ำไม่ลาใครเลยล่ะคะ อุ๊ย คุณคุณคุณหมอเป็นอะไรคะคุณหมอ เป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ
ฉันไม่ค่อยสบายนะ <coughs> เตรียมรถให้ฉันด้วย ฉันจะกลับกรุงเทพ
เทพ
อ๋อค่ะ อะไรล่ะคะ
รับรับมาดูดิ
เงิน อุ๊ย เงินค่าอะไรคะ
เงินเดือน ไป เตรียมรถให้ฉันได้ละ
เตรียมรถเตรียมรถ คุณหมอจะ
ไปสิ
ครับครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับไปเร็วๆป้าเร็ว
อะไรนะครับ คุณหนูจะขายรีสอร์ทเหรอครับ
ใช่จ้ะ
ทำไมล่ะครับคุณหนู รีสอร์ทแห่งนี้คุณพ่อของคุณหนูเนี่ยอุตส่าห์สร้างขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะครับ คุณหนูจะขายทำไมครับ
ฉันมีเหตุผลส่วนตัว แต่ทุกคนไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะจ่ายค่าชดเชยให้ทุกคนอย่างเต็มที่ ถ้าหากว่าใครมีปัญหาอื่นเพิ่มเติม ให้มาบอกภูมิ ฉันยินดีจะช่วยเหลือทุกคน จนกว่าทุกคนจะหางานใหม่ทำได้
คุณหนึ่งครับเดี๋ยวก่อนสิครับ
ที่คุณหนึ่งขายที่นี่ เป็นเพราะผม ใช่ไหมครับ
ถ้าหนึ่งทำรีสอร์ทอยู่ที่นี่ คุณทีก็ต้องอยู่ดูแลหนึ่งแบบนี้ไปตลอดชีวิต
มันเป็นหน้าที่ของผม ผมเต็มใจ
เพื่ออะไรคะ ทั้งๆที่เราสองคนไม่ได้รักกัน คุณไม่ได้รักหนึ่ง หนึ่งก็ไม่ได้รักคุณ แล้วเราจะอยู่กันไปแบบนี้เพื่ออะไร ไปจากหนึ่งซะเถอะนะคะ แล้วก็ไปหาคนที่คุณรัก
คุณหนึ่งหมายความว่า
หลังจากที่หนึ่งขายรีสอร์ท เราจะหย่ากัน ถ้าหากว่าคุณทีอยากจะช่วยหนึ่งจริงๆ ก็ช่วยอยู่เป็นเพื่อน ช่วยอยู่ดูแลจนกว่าจะซื้อขายรีสอร์ทเสร็จ ได้ไหมคะ คุณพ่อคะ คุณพ่ออย่าโกรธหนึ่งเลยนะคะที่ต้องทำแบบนี้ แล้วก็อย่าโกรธคุณทีด้วยนะคะ หนึ่งคิดว่าวิธีนี้คงเป็นทางออกที่ดีที่สุด ที่จะทำให้เราสองคนมีความสุข นั่นก็คือการหย่ากัน
คุณหมอคะกระเป๋ายาค่ะ เออคุณหมอคะ แต่มันยังไม่สิ้นเดือนเลยนะคะ คุณหมอจะไปกรุงเทพคราวนี้ จะไปอยู่นานเลยเหรอคะ
อ่านั่นสิครับ
อืม เดี๋ยวค่ะคุณหมอ คุณหมอคะ คุณหมอไม่สบายอยู่นะคะจะนั่งรถนั่งเรือไปกรุงเทพคนเดียวมันจะไหวหรือคะป้าว่าให้ป้าป้า เฮ้ยนั่นเจ้าฟ้านี่ตะพลเออทำไมอยู่นี่ได้ไงเล่าเร็วเร็วเจ้าฟ้าฟ้ามาอยู่นี่ได้ไงเนี่ยคุณหมอรีบไปซะลืมเอาเจ้าฟ้าไปด้วยเลย
เออไปดูเถอะไปไปไป โอเคนะสิพูดมากถามมากถามจนคุณหมอลืมเจ้าฟ้าไปเลย
อ้าวแล้วเราจะทำไงกันล่ะ
อ๋อจะทำไงก็เราก็เลี้ยงไว้ดิเดี๋ยวคุณหมอก็กลับมา เออ
ฟ้า ฟ้าดูสิโอ้
มานี่มาเร็วมาเร็วมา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 
หมอลืมได้ไงเนี่ย นี่เร็ว
แกรีบไงลืมมาสิ